ก็เหรออืม
ไม่ถึงถ้าแบบไม่นั้นนะฮะสี่ร้อยกว่า
น่าสนใจน่าสน
แล้วอีกดู
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
ประมาณสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ห้าร้อยเหรียญ
น่าเล่นอ่ะห้าร้อยเหรียญเลยเหรอมิสเตอร์บีทนะ
อืม
thank you พี่ขอบคุณตัว
มาค่ะมาค่ะ โอ้ยตายคีปไม่ได้อีก่อะถ้าบอกละ
นี นี่นี่
เนี่ยไฮโซปิง
<laughs> ไม่เอา
พร้อมแฟด มันมีแฟดนะ
เอ๊ะ หมากัดลูกหมากัดมัน
แกระวังป่ามันดักแกนะ
เออโดนกูอีก
ฉันอยู่นะ แกระวังนะฉันไม่ได้ไปหาแกนะ
มันอยู่เลนบนหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะฉันก็กลัวไม่กล้านะ
มานามันจะหมดแล้วอี
ไอตัวปิง
<laughs> เกลียดมากเลยไอโซปิง
เลนล่างระวังด้วยนะเลนล่างเอ้ยไม่ใช่
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วฉัน
เฮ้ยนั่นไงเลนกลางค่ะ
อันนี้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 พ่อต่อยอันนี้มานี่
เดี๋ยวมันก็จิ้มมาหาฉันรอมันโดดมา ไปไหนอะไอ้หน้าหีมึงจะแฟดมาทำรูแตกอะไรอะ
สวย
จบกูมันตัวแม่เรื่องอาลีอาลีกาฟือ
อืม
เดี๋ยวนะคุณคุณนะจังหวะเลย
จากแก๊งบนนะแต่ลึกมาก
teleport
ไม่เป็นไร
ตรงกลาง teleport แล้วจ้า
เอออีกไหนไปเลย
หมาตายก่อนอ่ะเฮ้ยหมาจะได้ลงจากอยู่แล้ว
นั่นแหละเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ นี่อยากกินพิซซ่าก็ไม่บอก
โอ้ยอีเหี้ยนิดเดียวเองปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่นะ
มันตันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เห็นแล้ว skin เฮ้ย
แกอยู่เอาเวลเลยเอาเวลเลย
แฟดทำไมอะ
แกแกอย่าโดนมันเข้าก็พอแกเอาเวลก็พอ เอาดิเอาดิ
กูแฟดแล้วกูว่ากาจะนะ
แล้วพี่แฟดทำไม
กูกูแฟดแล้วกูจะ skill ได้แล้วกู ping ping อีกแล้วไอ้เหี้ยกูอยากให้
โอ้ลืม โหแต่กูอยู่โคตรไกล
ลิฟต์จะเกิดแล้ว
อือหือ
แป๊บหนึ่งนะ
โอเค
หวั่นไม่ต้องอย่าเพิ่งเอาก็ได้รอเขาบอกก่อน
แฟด แฟดอีก งูแฟดเอ่อ support แฟดแฟดทั้งคู่
ตรงนี้วอร์ดตรงนี้ยังไม่ได้เคลียร์
ข้างล่างไม่มีแฟด กลับเถอะไปฟาร์มมา
นี่แน่ so love me เลย
เลือดนายัดมาก
so lovely อมควยนั่นเธอ so lovely
ล่างล่างเสียแฟดคู่ลูกเรือมันเม็ด
เฮ้ย เป็นนานแล้วปะ แปะ
นี่จะตาย
ตั้งนานอะไร
ลึกนะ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 
นะอีเซอร์ลาด
มันยันตีนะเนี่ย
โอ๊ย ให้มันออกมาก่อนนี้ก็ได้
มึงอะดันอยู่นะกระจอกอะไรเรา
ก็มันเหลือสองตัวก็ดันๆไปเถอะ
เออจ้าโอเค
มันต้องดันจ้ะเพราะ
เฮ้ย
สามารถเปิดได้ใครก็ได้ค่ะใครก็ได้ค่ะ
เฮ้ยหลัง
งูมันจะแห่ที
เอาเลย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 แกเอาเลยเอาเลย
โอ้โหอะไรเงี้ย
จ้วงจ้วงดีมากอีนี่มันจะตายแล้วแกแกดูเลือดมันแต่แกไม่ต้องเข้านะแกให้คีบเข้าก็พอ
โอ้โหคุณพี่สตันบอโดนนะ
อย่าผาดแกจะเอาจริงเหรอ แกเอาจริง
คุณพี่สตันไม่โดนนะจ้า
เอ้ยแก
พี่เดินไปแฟดแล้วก็คิวก็ได้เนี่ยจบไม่ต้องอันติก็ได้
ตัว ได้วะ
มันมีแฟดนะอีตรงกลางสัตว์นรกเนี่ย โอ้โหเจโฟไอ้เหี้ยหยุดปะจะหยุดปะ
โอเค ไปช่วยอยู่
ข้างล่างข้างล่าง
วันนี้นะ
เอาไหมล่ะ
เอาสิ
กูจะตาย
เฮ้ยเอานี่
เอาเอาเอา
กูจะตาย
ได้เอานี่ได้เอานี่ได้เนี่ย
เอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาอีโนสี่แล้วเดินมาทำไม support เขาบอกจะเอากลางอยู่เนี่ย
โอ้ ก็รอดักนั้นเลยก็ได้
โอ้โห
โอเคได้ใช่ไหม
มังกรตีนี่อยู่
ไม่ต้องไปสนใจหนูหรอกมังกรตีน่ะเขาจะเอาตรงกลางค่ะ
มันเยอะ
กูมี ulti นะกูมี ulti นะกูมี ulti นะถ้าจะเอาอ่ะ มันมันมันปักธงไปแล้วจะเอาไงลงมาก็
ไปดิเข้าเลย อีนี่อันติไปแล้วอีงู
ได้อยู่มั้ง
ได้สิเลือดแค่นั้นแหละ
อืม
ต่อต่อต่อ
มันไม่มีอันติมันแฟดไปแล้ว
อืมเออตันแล้วถอยแล้วถอยหาเรื่องถอยหาเรื่องถอยหาเรื่องถอย no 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 เกือบไปแล้ว
ถอยสิออกมา
กำลังไปเติมเมียนตีอยู่
จะดัน
กาลิโออันติแล้ว
อ่ะฮะอ่ะฮะ
อีงูมีอันติ
กำลังไป
รออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า
มีตอนนี้งูมีอันติทุกคนเดียว
โอ้ยกูมารอบที่สองไม่ได้อะไรอีกแล้ว
สวย
กาลิโอ
เฮ้ย
กาลิ
มาก
เดี๋ยวเจโกเจโก
โอเอ็กอีกไนท์ใส่
จบไหมตัวแม่ปะ
ตัวแม่สุดๆแม้จะตัวพ่อหน้าพ่อก็เถอะ
ว่าเช็คให้หน่อย กลับก่อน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 
พูดบ้าเฮีย
ถ้าไปเดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยวก่อน
มันไม่มา
มี teleport นะเอาได้ปะพี่ชูมี ulti นี่พี่ชูมี ulti อยู่ เออพี่ชูสวยมั่นใจเกินอันเนี้ย ฝั่งนู้นก็ไม่ได้เก่งมากนะเท่าที่เช็คแล้วอะ มีคน teleport งู teleport เฮ้ยไม่ใช่เซอร์ลัด teleport ไม่ใช่งูเซอร์ลัด
พี่ชุ มัน teleport กันสามคนมันเยอะเกิน
<laughs> เออใครกันไม่รู้
combo มันก็เล่นงี้ combo combo มันก็ไม่ยากนะมันไม่ต้องมาหัดก็ได้นะเรื่องเนี้ย
อย่ามั่นกับกูนะ
อะไร
พี่ชูระวังพี่ชูมีอันตีสะบัดหัวว้าวแต่ว่าบ้าบ้า
ไม่นะ
น่าสงสาร
มันชนอ่ะเดินไม่ออก
เอาเลยสู้เลย
อมแหมมึง
ไม่โดนไม่โดน
แหมมึง โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
ตามสวยมาก
ก็เอาสี่ก็เอาสี่ก็เอาสี่อีสัตว์นรก เปิดได้นะมี ulti เลียวนะก็เปิดได้นะแต่ว่าเปิดตัวสำคัญนะ ทำไม ulti skin ไม่เปลี่ยนท่าทางเหมือน skin อื่นๆน่ะ ก็ ulti ห้าวิ ulti รอรอ
โอ้มันไม่ได้วะ
ตีธรรมดาก็ได้
รอ ulti เปิดก็ได้อีเนี่ย ulti เปิดได้ก็เปิดนะไม่กลัวนะ
มันเดินไม่ถึง
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะในบ้านในบ้านในบ้านเดี๋ยวทำให้นิ่งไว้
ในป้อมนะอย่านะ ขอร้องว่าในป้อมอย่านะ
เดี๋ยวกูเปิดให้เนี่ย
เรือจะเอาได้บ้านได้กูตีให้ ป้อมอะ ไปเลย
ตัวแม่สุดๆ
มี support มาทำอะไรนี่
ลาดแบบตัวพ่อ
สวยสวยไปแล้วไปแล้วกูทำกูทำจังหวะพอกูทำจังหวะพอ
เอาไม่ใช่ support
โอ้ยโอ้ยสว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 ยออกมาเออนั่นแหละตีตี ตี
อย่ามั่นกับกูนะกูเมนอารีอันดับหนึ่งนะ
ทำจังหวะพอ บ๊ายบาย
แรงไหมล่ะสะใจไหมล่ะ อาตี้กลับแล้วนะ
โอ้สิบเอ็ดคิว
ไก่กับหมามึงหมาลุมกัดไปดิ
พี่ชูออกมาก่อนพี่ชูออกมาก่อนให้มันวิ่งมาแถวหนูพี่ชูหนีไปพี่ชูหนีไปพี่
ตัดใหม่ไปเลย
มันก็เป็นแค่ support โง่ๆเฮ้ยอะไร
ชูหนีไปพี่ชูหนีไปพี่ชู
เพื่อนมาละเพื่อนมาละวัดไปแล้ว
อย่าทำพี่ชูนะ ไปจะทำอะไรพี่ชูเป็นไงไอ้ศาสตร์เป็นไงพี่ชูเป็นไงเป็นไงพี่ชูฉันจัดการมันให้เธอแล้วนะ
สวยมาก เก่งมาก
ว้ายเจโฟพี่ชู
เฮ้ยเฮ้ย
มันมันอ่ามันแฟดเอามังกรเฮ้ยเอ้ยอะไรยะ
เฮ้ย
เอ้ยตันสวยนะ
ออกมา
กูไม่ได้ ulti เลย
ตายกูตายหูจิกแรงมากเฮีย
เฮ้ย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  เฮ้ยเอาตีบ้านทีหนึ่งตีบ้านทีหนึ่งแล้วเอา
นี
ตีมังก่รตีมังกร
เอาตีตีหน่อยให้ไอ้คีฟเขาหน่อย
มากเลยอ่ะ พันหัวเลยเฮีย
เอ๊ะอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
จบ
โอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียด
เอา
ไม่ก็ไปเอาไม่หมายถึงเราบาลอน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอออันนี้สวย
สวยมาก ลอง
เป็นไงล่ะกูแฟดชามตัวแม่สุดๆ เอาบาลอนไหม
มาเดือบ
ซับป้อมได้อยู่
ได้
ไป
ให้โทรตีมาอีก
บอลลู
เอฟ
ไอ้เหี้ย
เอฟ ดีครับสวัสดีค่ะ
หมาไปก่อนลูกเอา
ไปเลยไปตีเลยอาร์ตี้ไปตีช่วยเขาดิ เดี๋ยวช่วยค่ะเดี๋ยวช่วย เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ถึง
ไม่เดี๋ยวฉันจะจัดการอีนี่ให้ มึงมาสิ กูแรงนะ มึงหีบานนะ เจ โฟ นะ หยุดไปอีเนี่ย จะหยุดป้าคือดันบ้านแล้วไม่กลับบ้านเนี่ย จบไหม
แล้ววีนตั้งแต่ต้นไลท์เลย
แอลแอลเลนกลางเลนกลางจะโดนดัน
เป็นไงชอบไหมล่ะแบบนี้มันชอบไหม
วีนตั้งแต่ต้นไลท์เลยอ่ะ
คืออย่าให้เกิดนะมันไส้แตกหมดนะ
พี่ชูโดนแล้วไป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 
นี่นี
พี่ชูกำลังไปพี่ชูกำ
่
เตรียมตัวสวนเตรียมตัวสวนเตรียมตัวสวน
ลังไปพี่ชูกำลังไปอีอ้วนตูมุจัดการมันสิ เออเออนั่นแหละอีกไหนไป ตีตีแล้วฟาด
โอ๊ย
น้องสารพี่ชู
ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่มี knock up เยอะขนาดเนี้ยมันจะไหวอยู่ knock up มันเยอะเกินอ่ะ
พัดออกมา ระวัง ฮิว
สวยมาก
วายเฮีย
เออจะตายเอานะจะตายเอานะจะตายเอานะ so love me เลย so lovely
เมื่อกี้ตอนตอนที่ ว่าตอนที่มันพุ่งสวนมาพัดมาพี่พี่ไม่ตามมันไปว่ะ
Love me like you do
ทำไมอ่ะ
โอ้ยเอา
แต่
มันไม่ตามมันไปพี่แต่มันตัดมันไปยืนนิ่งอีกแป๊บนึง
เอาหน่อย
มันสตันไงพี่
มัน ใช่มันสตันแต่พี่ไม่ไปพี่ไม่ตามมันไปพี่ยืนอยู่เฉย
มังกรนะ
เออ ออกมาค่ะออกมาค่ะในป้อมค่ะพุ่งทำพื้อ
พุ่งกำปือ
พุ่งทำพื้อในป้อมเลยอยู่
ผสมหมดแล้วน้องกู
เนี่ย ทั้งกลางทั้งใต้เด็กใต้อะ
แรงตายไม่ชัด
เท่าที่ดูชัดนะ
มาดิมาดิกลัวไหมล่ะกลัวไหมล่ะมาดิอะไรอ่ะทำพลือ
เฮ้ยอะไรของกูค่ะ
แต่ตั้งแต่มันโดน nerf มาคือเล่นยากอยู่แล้วเนี่ย เนี่ย
ก็ดีแล้วแม่เมื่อก่อนเข้าแล้วหายเข้าแล้วหายไม่ไหวเด้อ
จะหยุดไปเฮียเนี่ยหยุดไหมอ่ะ
เออหุยแรงเกินอะไรเป็นตัว เอา เอาโอ้โหเฮีย
อ้า
ฉันมาช่วยฉันมาช่วยแล้วฉันมาช่วยแล้ว
เยอะเกิน ช่วยแจ็คด้วยไหนอะช่วยพัดไปนู่น พัดไปหาตัวเล็ง
ไอ้เหี้ยรำคาญเว้ย ชนเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย
มันลุม
จะหยุดไหมอีแก่
อาร์ตี้ทำอะไรอ่ะ
เฮียอะไรอะเอาแล้วกูไม่ได้คิวอ่ะ
กูเคาะนี่เฉยตันนี่เฉย ไม่ได้แรงขนาดนั้น skill กูอย่าลืม
โอ้โห
damage เวอร์มากก็เราตัวแม่อาลีไง
เลือด
สวย
เรามันตัวแม่ขึ้นชื่ออยู่แล้วจะไม่แรงได้ไง ไปแน่มึงไปแน่อีกระเทยใต้
แรงตาย
แล้ว support
ตี
ไม่ชัด
วิ่งเร็วไป
ตีตีเออแล้วถอยวิ่งมาวิ่งมาหาฉันวิ่งต่อไปเรื่อยๆแทงเราวิ่งไปกด skill สองเราวิ่ง
เอ้ย
ไม่ได้วิ่งละ
มาหาฉัน
ใคร teleport อีกเนี่ย
ใคร อีกงูไง
ไม่ได้วิ่งจ้ะ พยายามเดินอยู่
อุ้ย
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะอีเหี้ย พี่ชู หมาหมาขยุ่มรู
ปั๊ม
กูอยากแก้แค้นมันอะชนอะไรนักหนาเนี่ย
มีแต่ตัวชนนะนะตอนเนี้ย ตัวชนเยอะ แล้วมันมั่นอะไรเล่นตัวเวทสี่ตัว
โอ๊ย โอ๊ย
เอาของกันง่ายใช่
วู้ฮู้
โอ๊ย
วู้ฮู้
โอ๊ย
ว้าวเอ้ยอะไร กูจะตายแล้ว
โดนชนจะตายแล้ว
พี่ชูเป็นอะไรบ้าง
พี่ชู
อ่ะพี่ชูหนูจะล้างแค้นให้
พี่ชู
โอ้
มึงกล้าทำพี่ชูเหรอไอสัตว์ มึงกล้าทำพี่ชูเหรอ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เป็นไง
เออ
เออ
หนูยังไงพี่ชู
เก่งมากค่ะ
มะนาวไม่หมดละกู
จะหยุดไหมเฮีย
วิถ้าทำโดนเมื่อกี้
เฉียวเฉียวนะนะแค่เฉียวเฉียวนะงูเจอจิ้งจอกเข้าไปอ่ะ มันจะขังกูปะเนี่ย
จิ้งจก
เอาตี้ไปโดนเปิดดิ
โอ้ยเยี่ยมมีอติเลยเหรอ
อะไรยะ ไม่แคร์ไม่แคร์อาร์ตี้เป็นไงบ้า
กูไม่มีดูดเลือดว่ะ
โอ้โหโดนธงปักหัว
เฮ้ยหมาแล้วมาจิกอะไรเนี่ยหมา
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เออหมา
เอาสิเอาสิอย่าไปกลัวเอาอะไรหวีมันเด้งทำไมอ่ะของใครมินาสกิเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอีไก่ มาแล้วไก่กรอบ เค เอฟ ซี วิงแซบมาแล้ววิงแซบ
ตามจริงมันต้องอยู่กับกูนะ ไอ้ไก่กรอบเนี่ย
วิงแซบมาแล้ว ยูเลิฟมีไม่โดนไปดีกว่า
เอาเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่โดนไม่เป็นไรเอาสิ
นี่เขามาขายไก่ทอดค่ะเฮ้
ว้าย
เอโฟแฟต
ช่วยด้วยมันจะฆ่ากู ก็ไม่แพ้ก็เพื่อนกูมีทำไมอีงูงูระวังงูมันมีอันติอย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนี้อย่าเขาต่อไปเอาบาลอนไหมอย่าทำแบบนี้ไม่
ตายเถอะอี
บาร์บาร์บาร์
ว่ากับใครเข้าใจไหม
ไปบาร์ไปบาร์
ไปบอก
มีอะไรไหมเฮ้ย
เฮ้ย ไม่กลัวนะคือไม่เคยกลัวนะ
ส่วนเลย
ไปไหนราคาอีสัตว์นรก
นี่กดไลค์
เฮ้ยล้างไม่ทัน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไฮโซปิงมาดินี่มึงอ่ะ
ไปไหนอะ พี่ชู
อยากฆ่ามัน
เออ
กูจะได้ฆ่ามันไหมวันเนี้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราคือ support support รักแคร์ support คาราแคร์
หมั่นไส้
top เกินไปเอาบาลอนมังกรไหมเนี่ยตัวสุดท้ายของเรา
มังกรไป ทั้งชาเลน ไม่ต้องรีบจบหรอก
โอ๊ยกูตายอีกแล้วอีสัตว์
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปตีบาลอนเอ้ยไปตีมังกรเลย อาร์ตี้ของยังไม่เต็มอย่ามาลาคิวเอ้ยเอ้ยเป็นไรยะ
หมื่นสองคนนะคะ
คือตรงนั้นเป็นไรยะ
อยู่ระเบิดเลยเหี้ย
อย่าเปิดนะโอ๊ยมันเปิดล็อกเอามันสิ So love me และ so lovely วัน
เฮ้ยเอกเอกเอกเหี้ย วันเอาเลย
จะหยุดไปอีสัตว์
เฮ้ยเอา เอา วิ่งโคตรเร็วอ่ะดูดิ
โอ้ย
ออกออกออก
อย่าหยุดไหมอีเชี่ย
ล้างอ้าวไม่ตาย
ขายไก่ทอด
เห็นไหมพี่ชูเป็นคนจิตใจดี ไม่เหมือนยาตี้อีตี้ร้านอะไรนี่เมื่อกี้ ยังไม่ครบห้าสิบคิวเลยอ่ะ
ไอไฮโซปิงมาให้กูฆ่าเดี๋ยวนี้
อะไรอ่ะ
เอาเลยเอาเลยพี่ชูเอาเลยค่ะ
มาให้กูฆ่าเดี๋ยวนี้มันจะมันจะติดกูเข้าบ้านมันจะติดกูเข้าบ้าน
มันอันติแล้วมันอันติตรงนี้ไปแล้ว
มันอันตีแล้วอันตีไปแล้ว
อ้วนเลย ไม่ออกไป
กูไม่มีดูเลือดเฉยๆได้ไง
กำลังไปกำลังไปพี่อิทแข็งไว้
อิดอิด
พี่อีทเป็น
อีด
อย่านะ
พี่อีทเดียว
อีแขกเลย
เฮ้ยแต่ไม่ปล่อยพี่อีทตายก่อน เฮ้ยอะไรอะ
เป็นไงล่ะโอ้กูมาทันเวลาพอดีกูตัวแม่สุดๆ
มาแล้ว
เธอทำอะไรนั้นพอด
โอ้วิ่งเร็วมากไอ้เหี้ย
ี
เออมาในทันเวลาพอดียังกัดวิจัย
ช้าจังพัด
เฮ้ย
เลยเหี้ยอะไรหมาเยอะเต็มไปหมดเลยนะ
ด้วย หมาทำไมหมาหมาเยอะจริงๆเนี่ย
หมาเต็มเลยอะ หมาจรจัดตรงนั้นแหละเพราะว่าเยอะเกินเฮ้ยอะไร
โลบโลบโลบโอ๊ยจุกจุกจักจักจุกจุกจุกทำเหี้ยอะไรอีสัตว์
พุ่งไปเลยพุ่งไป
ไม่จะจบแล้วเหรออย่าเพิ่งจบดิ
ไม่ได้จบนะเนี่ย
คลิปจะจบ
ก็ ไม่มีตันเวท
อีไฮโซปิงมันฆ่ากู เอาดิ เอาดิ เอาดิแน่จริงมึงฆ่าเลียวหน้าดิ
เอออุ๊ยติดกำแพง
มึงมาสิกูหนึ่งห้าเลยนะ
จริงกูฆ่ามาเร็วหน้าดิ
อ่ะดิมาดิมาดิ
มันแค่มันแค่
มาดิ
เฮ้ยมึงให้มันให้มันกันป้อม
กันคีมันก็จะตายห่ากันเลยแล้วเนี่ย
กูมันก็ไม่กูไม่ได้ทำอะไรเลยมันไม่ยอมกันป้อมมันจะฆ่ากูนี่
ก่อนให้มันกันคลิปก่อน มึงออกมาก่อนให้มันกันคลิปก่อนให้มันกันคลิปก่อนค่ะพี่ชูขอได้ไหม
ไปดิ
minion bug minion bug ค่ะ
เฮ้ยคุณขาน่ารักจัง
เอาไหมล่ะแล้วไงแล้วไงกูมี ulti ค่ะทำทำไมแล้วไงเอ่ย
เอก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 
นี่ support กูโดน
นี่นี่
อุ้ยเฮียมันแรงจังอะ
หลอก
<laughs> พี่ชู
เสีย
พี่ชู พี่ชูนี่
แค้นอะแค้นอะ
พี่ชูพี่ชู
อีเหี้ย โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย ไฮโซปิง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 
<laughs> แล้ววิ่งไปไหน
ไฮโซปิง
วิ่งไปไหน
เอกเอกตกจริง
โอ้ย
ไปเร็วไปล้างแค้นเร็ว
มึงมันเบรกไม่อยู่อ่ะมันก็เลยเลย
โอ้ยเหี้ยไม่โดนละ
เลยไป
เอาแล้วเอาแล้ว
ถอยมาก่อนก็ได้นะ
เอาแล้วพี่ชูอันนี้แน่
เอามันถอย
มันยอเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแพ้
พี่ชูให้มันเคลียร์บ้านก่อน
เคลียร์บ้านไหน ให้กูตีบ้านเหรอ
เออเออ
มัน skill ไปไหนวะเนาะ
เออ
เอ้า
เอ้า
มินเนี่ยนตีแตก
<laughs>
ไอตัวปี
ไฮโซปิง
ไอตัวปีมันกิ้งไม่หยุดเลย
ชิวๆเกมเนี้ย